วันนี้นะคะ MadamPam จะมาซื้อดอกไม้ค่ะไปทำฉากกันที่จตุจักรดูซิมีร้านไหนที่น่าสนใจบ้างไปดูกันเลยค่ะไป เอา20 บาทก่อนแล้วกัน
อืม ตายแล้วเอากระเป๋ามาบังหว่างขาหน่อยไหม
ไม่ต้อง
หมูเอ็กมาก
<laughs> โอ้ยฟินเหมือนเธอจับตูดอยู่ตลอดเวลา
เหมือนทำกายภาพบำบัดเลย
นางนวดถึงขนาดนั้นเลยนะ
<laughs> ดีจ้ะเธอจะสบาย
20 บาทจะเตรียมมาเลยค่ะ60 บาทค่ะ
ดูอาหารก่อนไปเดินช้อปปิ้ง MadamPam
โอ้แค่เข้าห้องน้ำกูก็เดินไปครึ่งกิโลแล้ว แล้วกินอันนี้ไปแล้วเดี๋ยวไปขี้อีกรอบนึงไปเดินย่อย <laughs> เราก็มาอยู่กันที่มิกจตุจักรเรามาจอดรถที่นี่เราจะข้ามฟากไปที่จตุจักรเดี๋ยว MadamPam เนี่ยจะซื้อดอกไม้เอาไปทำฉากใหม่เพราะว่าบางทีเนี่ยการลงทุนลงแค่นิดเดียวแต่ได้ผลลัพธ์ที่ดีเราก็ยอมจ่ายเพราะอะไรคะคนดูเนี่ยรัก MadamPam มาก <laughs> ไป สวัสดีค่ะ
<laughs>
เขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงปุ๊บเขาเด้งขึ้นมาเลยเขาจริงเหรอนี่ตอนแรกนอนอยู่ใต้โต๊ะค่ะ แอบอยู่ได้ยินเสียง MadamPam ปุ๊บเด้งขึ้นมาเลยค่ะ ดูท่าว่ากูไม่ได้กับดอกไม้แล้วล่ะ ซื้อกันนะ
ไม่
เธอ
ค่ะ
ฮะ
ฉันซื้อแหวนให้เอาไหม
เป็นเลดไม่ดำ
แหวนอะไรอ่ะ
แหวนงู
เนี่ยเหรอ
ใช่
กินงูจนเบื่อแล้วอ่ะ
ผิดแล้วฉันจะประกาศให้คนอื่นรู้
ฮะ
ว่าเมียฉันน่ะนางอสรพิษ
อ๋อเหรอ
ด่าผัวเป็นประจำ
คิดว่าแบบอีกำแก้วมันเป็นงู
อ๋
อีกำแก้วมันเป็นงู
อ
ตายดูสิผัวกูแกงหนักมากเลยเนี่ย พอเราเจอนะคะกูจะใส่ได้ไหมทายสิมันจะแก๊ปนะคะแล้วก็หนีบเนื้อ อีกนิดเดียวเนื้อก็จะปิ้นแล้วนะไม่มีความหลวมใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นเหมือนใส่อะไรรู้ปะกำไล EM
<laughs>
ใส่ได้ก็ซื้อใส่ไม่ได้กูก็จะซื้อ
สวยจังเลย
ขยับออกได้นิดนึงนะคะแต่ใส่ให้กูแน่นก่อน เอา2 เส้นเลยค่ะขยับออกให้นิดนึงได้ไหมคะเดี๋ยวเลือดไม่เดินมือบวม <laughs> เอาไปทั้งหมด3 เส้นเลยค่ะสรุปกูมาซื้อดอกไม้แต่ได้สร้อยข้อมือ
อืม
ก็จัดไปเลยสิคะเท่าไหร่คะ
350 550 450 5 4
1,350
5 4 3 1,200พี่
เอา1,200โอเค
<laughs> โอเคค่ะกูจะไม่ถามต่อเพราะเดี๋ยวงงอีก <laughs> ร้อนมากร้อนชิบหายร้อนซ้อมตกกระทะทองแดงอยู่ในห้างอีกายบอกว่าหนาวมากแม่เป็นไงล่ะฉ่ำไหมล่ะออกมาข้างนอกเดี๋ยวเปียกเนี่ย <laughs> วันนี้นะคะก็วันพฤหัสก็จะมีต้นไม้ใบหญ้าขายอย่างนี้ด้วยนะคะจะพุ่งไปที่ร้านละเดี๋ยวไม่มีตังค์ซื้อดอกไม้ สวยใช่ไหมคะดูสิเดินมาถึงปุ๊บมีแต่คนชมว่าสวยว่าผอมนะคะ แล้วก็มีผัวด้วย <laughs> แล้วก็มีผัวด้วย
จำเลยค่ะดู
ใช่ไหมคะโอ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
นะคะที่มีผัว
โชคดีที่มีผัวค่ะใช่ค่ะคนที่มีผัวคือคนสวยนะคะสวยมากอันนั้นผัวใครคะ
ผัวคนอื่นค่ะ
ผัวคนอื่นนะคะอย่าไปยุ่งกับเขานะคะนั่งข้างๆกูคิดว่าผัวเขา
สวยเหมือนเดิมมานะ
ขอบคุณค่ะ
คุณสามีก็หล่อค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ
จะแย่งผัวกูแล้วไหมล่ะ ดูสิทักทายสื่อมวลชนละหนึ่ง กว่าจะเดินมาถึงร้านตกนรกมาหลายขุมมาก
โอ้
แสบหนังหน้ามาก
แดดแรงเกิน
แดดแรงค่ะกว่าจะเดินมาถึงร้านเนี่ยตอนนี้เนี่ยร้านก็จะปิดครึ่งๆเนี่ยถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะเยอะตอนแรกก็จะพาไปดูหลายๆร้านกว่านี้นะแต่ตอนนี้เนี่ย ไม่ไหวแล้วร่างจะแหลกนะคะไป ร้านนี้นะคะก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งที่เราเนี่ยมาซื้อบ่อยมากแล้วก็คนขายจะเปลี่ยนบ่อยมากถ้าเกิดว่าเราจะซื้อในราคาส่งอย่างเงี้ยค่ะต้องกี่ชิ้นขึ้นไปคะ
1 โหลค่ะ
1 โหลขึ้นไปใช่ไหมคะถ้าครึ่งโหลไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คละแบบได้ค่ะสองแบบแบบละครึ่งโหลได้
แต่ถ้าเกิดว่าได้ไม่ถึงครึ่งโหลมึงอย่าต่อราคานะคะกายเรียนแบบแล้วเตรียมจะซื้อไป จัดร้านนะ เปิดแผงเปิดแผงผู้หญิงสวยๆก็ต้องคู่กับดอกไม้นะคะมีดอกทองขายไหมคะ
มีค่ะ
มีค่ะนั่นอย่าท้านะ
95ค่ะโหลละ720ค่ะ
หมายถึงว่าก้านละ95 บาทดังนั้นนะคะใครที่คิดว่าดอกไม้ปลอมถูกกว่าดอกไม้จริงมึงคิดผิดค่ะ <laughs> เดี๋ยวเอาอย่างนี้เนี่ยสีละครึ่งโหลนะคะ
เร็วๆร้อน
ด่าแม่ค้าเลยนะมันไปหยิบแล้วยังนั่นน่ะ
<laughs>
เอาอย่างละครึ่งโหลค่ะ
เร็วๆร้อน
ได้ยินไม่เร็วๆ
<laughs>
เป็นไงล่ะมันลุกไหม แม่ค้าบอกกูโดนอีกแล้ว แม่ค้าถามไงรู้ป่ะ
ว่า
เอาจริงหรือเปล่าคะ
<laughs>
คือ น้องคะหน้าอย่างพี่นี่ดูท่าว่าไม่น่าจะซื้อใช่ไหมมาถ่ายคลิปเฉยๆใช่ไหม
เห็นพี่ถ่ายคลิปไงหนูก็นึกว่าพี่ยังไม่เอาอะไร
อ๋อ กูสั่งให้เอาก็ต้องเอาสิไปปีนขึ้นถึงยอดตึกแล้วนะ <laughs> สวยจังเลยอ่ะมันเรียกดอกอะไรไม่รู้ว่าเดฟฟาเดลหรืออะไรไม่รู้อ่ะ
โอ้โห
อันเนี้ยดอกสีเหลืองๆอันนี้เรียกดอกอะไรคะ
เก๊กฮวย
เดฟฟาดิลนะเก๊กฮวยบ้านมึงสีคุณวิทย์ <laughs> เอาอันนี้นะคะสีเหลืองค่ะเอาครึ่งโหลได้ไหมคะ ลงทุนละหนึ่ง
ทำไมเธอรู้ชื่อดอกไม้เยอะจัง
วันๆนะไม่มีอะไรทำหรอกนั่งเรื่องชาวบ้านกับดูชื่อดอกไม้ <laughs> สีเหลืองเข้มนะคะเอาจริงนะ
ค่ะ
แล้วนี่ดอกอะไร
ฮะ คาเมเลียปะ
แมกโนเลียค่ะ
แมกโนเลีย
ใกล้เคียงเลียเหมือนกัน
เลียเหมือนกันนะคะซ้อมเลียไปก่อนซึ่งร้านนี้เนี่ยที่เห็นเนี่ยดอกไม้เก่าๆเนี่ยอันนี้คือขายไม่ได้ อ๋อไม่เดี๋ยวเขามีของใหม่ให้อันนี้เนี่ยคือตั้งโชว์ไว้ก่อนแต่ถ้าไม่มีตั้งโชว์เนี่ยเราก็ต่อรองกับแม่ค้าได้อีเจ๊เนี่ยเขาจะเป็นแบบว่าสาวจีนที่มาอยู่แผ่นดินไทยคุณน้องขาเจ๊เขามีผัวอยู่ที่เมืองไทยปะ
<laughs>
เออไม่มีค่ะ
ไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่มีสามีอะค่ะ
อ๋อไม่มีสามีเราจะไม่พูดถึงนะคะเดี๋ยวจะโดนข้อหาหมิ่นประมาทนะคะเดี๋ยวเจ๊ก็จะฟ้องร้องว่าหมิ่นประมาททักเจ๊ว่าไม่มีผัวนะคะซึ่งใครเป็นคนให้ข่าวสารคะนี่ค่ะอีนี่ค่ะ <laughs> เดินหนีเลย ไปดู2 ล้านพอนะวันนี้
เออร้อนจัง
ร้อนมากโดนไม่ไหวนะคะอันนี้ก็อยู่ตกกิ่งละ75 บาทเอาดีไหมเอาสิ
ไม่ดีขี้เกียจถือหนัก
เครียดถือเหรอแล้วอีกายจะมาทำไมอยากให้มันถือไปสิ
<laughs>
น่ะใช้ให้คุ้ม วันนี้ไม่ได้ทำงานวันนี้ไม่ทำงานใช่ไหมวันนี้ซ่องปิด <laughs> สวยไหม
สวยดอกเข็มเหรอ
ใช่ <laughs> ไม่รู้เรียกอะไรแต่มันดอกเข็ม อันนี้ไปด้วยในการจัดฉากของเราเราจะหวานหวานฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงนี่ค่ะ6 กิ่งค่ะ เอาจริงนะ
ค่ะ
<laughs> ที่นี่มีโอเอซิสขายไหมคะ
มีค่ะลังละ340
คุณต้องซื้อยกลังเลยใช่ไหม
ได้ค่ะก็ซื้อยกถ้าเป็นก้อนก็35 3 ก้อน100ค่ะ
เอา6 ก้อนนะคะ
ได้
ค่ะ ที่นี่เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าศูนย์ส่งนะคะไม่ใช่แค่ที่นี่ที่เดียวนะเดินเข้าไปข้างในนะมีอีกหลายร้านมาก
เมื่อกี้เธอบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้บอกที่นี่เป็นอะไรนะ
ศูนย์ส่ง
อ๋อฉันฟังผิดฉันได้ยินเป็นที่นี่ส่ง
<laughs> ที่นี่เป็นศูนย์ส่งเลยมั้งถามว่าหลายๆคนเนี่ยก็มาซื้อราคาส่งที่นี่เพื่อที่ว่าจะเอาไปขายต่ออะไรอย่างนี้ไงใครอยากซื้ออะไรอย่างเงี้ยก็มาซื้อได้นะคะนี่ดอกไม้ก็สวยนะเนี่ยเมื่อกี้ถามดอกหญ้ามีไหมไม่มีค่ะไม่มีกูไม่ซื้อก็ได้ดอก <laughs> อันนี้ขายยังไงคะ
ส่งอยู่75
ส่งอยู่75เอาไปสัก 3-4 กิ่งแล้วกัน สรุปเป็นดอกอะไรไม่รู้นะคะแต่ที่รู้ๆนี่เหมือนดอกอะไรรู้ไหมคะ
ดอกอะไรจ๊ะ
ดอกราชพฤกษ์อะค่ะดอกคูณนะคะ
อ๋อ
ทุกคนค่ะสังเกตดูนะ
อ่า
สุดนู้นก็ยังมีอีกร้านหนึ่ง
อ่า
ฝั่งนู้นก็ยังมีอีกนะคะเดินตรงไปเรื่อยๆเนี่ย3 ซอยตรงเนี้ยในโซนของ เขาเรียกอะไรดอกไม้เนี่ยก็จะมีขายอันนี้ร้านเขาจะเป็นอย่างนี้ครีอะไรนะคีรามิกหรอ flower
Ceramic flower
ceramic flower ไม่ เอาเป็นว่าก็ลองมาดูกันเดี๋ยวเราจะไปอีกร้านหนึ่ง
ไปจ่ายตังค์ไปจ่ายตังค์ไม่ต้องพูดเยอะ
เสร็จยังคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เท่าไหร่คะ
2,640
2,640 ฉากค่ะฉากนะคะ
ไหนไหนของถือหมดยัง
ยังไม่ได้เลยอ่ะยังไม่อ๋ออยู่นี่
ถือสิ แล้วนี่ล่ะ
ฮะไม่ใช่ค่ะขโมย
อ๋อไม่ใช่ครับ
<laughs> จริงๆอะมันมีหลายร้านมากนะเราจะพยายามไม่เดินตรงนู้นเพราะถ้าเดินตรงนู้นปุ๊บเนี่ยเราจะมีปัญหาว่าซื้ออีกดีไหม <laughs> เพราะบ้านเราเต็มไปหมดแล้วพักก่อนพักก่อน
เออ คัดก่อนเพราะว่าตอนนี้อะไรรู้ป่ะ
ฮะ
เหลือแต่ลูกตาดำแล้วจ้า
ทำไมอ่ะ
ถ้าสว่างเกินปรับกล้องไม่ทัน
สว่างเกินนะคะคัดค่ะ ขอบคุณค่ะดีใจที่เจอกันนะขอบคุณค่ะมาเดินเล่นเหรอคะลูก
หนูเดินสำเพ็งตั้งหลายรอบหนูไม่เคยเจอแม่เลย
ถ้างั้นคราวหลังคุณเดินอยู่สำเพ็งนะคะตั้งแผงอยู่สำเพ็ง นะคะมาเจอที่จตุจักรขอบคุณนะคะลูกบ๊ายบายวันแดกอะไรบ้างอะลูก หนูไม่กินอะไรเลยเหรอคะลูก แรงมากแม่นะคะสวัสดีค่ะนี่ใครจะซื้อลอตเตอรี่นะมาซื้อแผงนี้นะรอบที่แล้วกูซื้อไปเนี่ยไม่ถูก ตอนนี้ดิฉันไม่ได้อยู่ที่ข้างบ้านนะคะ <laughs> มันชื่อว่าร้าน Flower Gallery ชั้น3มิกจตุจักรซึ่งเราจอดรถไว้ข้างบนเรามาเดินดูตรงนี้เนี่ยช้าไปหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้ร้านเขาปิดแล้วยังซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นศูนย์รวมที่ใหญ่มากแล้วก็เยอะที่สุดนะคะเท่าที่เคยซื้อมาแล้วก็มีให้เลือกเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่ราคาเนี่ยไปต่อรองกันเอาเองนะคะ
โหสวยจัง
ที่นี่นะแพมเห็นเนี่ยเขาจะจัดเป็นโทนๆเลยแล้วก็แบบว่าเฮ้ยมาเป็นกอเป็นขยุ่มเลยนะว่าแบบเอ้ยอันนี้เนี่ยสีเหลืองสีฟ้าสีเขียวสีทองก็เป็นขยุ่มขยุ่มไปเลยเนี่ยเต็มไปมากนะคะเลือกยากไหมไม่ยากค่ะถ้ามีปัญญาซื้อนะคะไปดูต่อ
รีบๆซื้อเร็วเหนื่อย
จะรีบไปไหนละร้านบอกปิดทุ่มหนึ่ง
<laughs>
เดินได้ถึงทุ่มหนึ่งเลยแล้วค่อยว่ากันนะคะถ้าใครไม่อยากร้อนๆก็มาแถวนี้ก็ได้นะมีให้เลือกเยอะมากเลยแต่กูดูราคาตรงไหนเนี่ย เหน็บไว้แต่ป้ายนะคะ แต่ไม่มีราคาอ๋อ80 บาทก้านละ80 บาทโอเคเราอยากได้อันนี้250 บาทแพงไม่เอา
เออ
<laughs> ยัง อันนี้สวยอันนี้เท่าไหร่อันนี้200 บาท โอ้สวยน่ารักเป็น feel แบบว่าธรรมชาติซึ่งงานเนี่ยก็จะละเอียดกว่านะคะโอ้สวยเอาอันนี้ดีกว่า โอ้โห มันอยู่ในทุ่งหญ้าหลากหลายมากแม่200อันนี้เนี่ยเหมือนอะไรรู้ปะ
อะไรจ๊ะ
แปรงขัดส้วม
<laughs>
<laughs> กูจะโดนเจ้าของร้านด่าไหมนะ
โดนฟ้องเลยแหละจ้ะ
<laughs> เร็วมากนะคะ ก็ไปหาอันที่ไม่เหมือนแปรงขัดส้วมสิคะ
อุ๊ยแม่
อะไรคะลูก
เสื้อนี้สิแม่เนี่ยหยดย้อยเนี่ย
ลูกคะฉาก MadamPam ค่ะไม่ใช่เรื่องที่ดาวานนอน <laughs> นี่ก็ดีก็สวยนะสวยนะ
สวย
ซื้อสิคะ
สีเดียวกับเสื้อแม่เลย
สีเดียวกับเสื้อเลยค่ะแมทชิ่ง
อืม ลุงลังเชียร์
เหรอ คืออะไร
ก็ภาพแบบเมื่อกี้ดูลุงลังเลย
ลุงลังเหรอ นี่ค่ะ ก็ซื้อกันไปอีกแล้วนะคะ 2,760 บาทกำนี้ เพื่อฉากนะ เพื่อคนดูนะ คนดูจะได้เห็นว่าเราสวย เพราะอะไรเอาดอกไม้สวยๆมาไว้กับเราเผื่อจะสวยขึ้น <laughs> นะคะ อันนี้ก็อยู่ชั้น 4 มิกจตุจักรเนาะ
ชั้น3
ชั้น 3 ชั้นอะไรก็ไม่รู้แหละ แต่ดอกไม้เยอะชิบหายเลย ลองดูฝั่งนู้น ดอกทองก็มีนะคะ สีเงินก็มี นี่เมื่อตะกี้เนี่ยมีรุ่นถวายบัวด้วยนะ มีโซนถวายบัวด้วย แดงก็แดงเถือก ถวายบัวก็บัวล้นเลยค่ะ อะไรคะ ขอถ่ายรูปหน่อย ขอถ่ายรูปหน่อยหนึ่ง
อ้าวนึกว่าถ่าย <laughs>
กูก็คิดว่าจะมาถ่ายกู
MadamPam
มาถ่ายดอกไม้
ขาย
ว่าขายได้
สวยนะฉากตรงนี้
อ๋อสวยมากดูสิ เหลืองอย่างนี้เนี่ย <laughs> ฉ่ำมะล่ะ
นี่ลองดูทุกฉาก
แล้วก็มาโทนนี้โทนส้ม
ฉากนี้ด้วย บัง
มึงก็เดินไปข้างหน้าสินั่นแหละ ดอกส้มสีทองหันหลังหันหลังหันหลัง
หันหลังโอ้สีฟ้า
อันนี้โทนฟ้า แล้วก็โทนม่วงรอย นะคะ มีทุกโทนสีจริงๆ ไปกลับบ้านดีกว่าเดี๋ยวรถติด
โทนบานเย็น โทนชมพู อันนี้โทนบานไม่รู้หุบ
<laughs> ไม่ลงแล้วล่ะรุ่นนี้ มีแต่จะย้วย
สวยจังเลย
หรอ ฉันหรือดอกไม้
ทั้งเธอทั้งดอกไม้เลยจ้ะ
หรอ คืนนี้ต้องการอะไรล่ะ
ไม่ต้องการอะไรเลยอยากนอนเฉยๆ
งั้นไปเถอะ เดี๋ยวกูบัวให้
เอ้ย
<laughs> เอาล่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลากันไปก่อน เดี๋ยวไปจัดฉากนะคะ คอยดูฉากใหม่ MadamPam นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย